พุทธวจนะฉบับอริยวินัย หน้าที่ 797 ท่านเจ้าข้า ขอสงฆ์จงฟังข้าพเจ้า ภิกษุมีชื่อนี้ รูปนี้ ถูกซักถามถึงครุกาบัติในท่ามกลางสงฆ์ ปฏิเสธแล้ว ปฏิญาณ ปฏิญาณแล้ว ปฏิเสธ ให้การกลับไปกลับมา กล่าวเท็จทั้งที่รู้ สงฆ์ทำตัสสปาปิยสิกากรรม แก่ภิกษุมีชื่อนี้ การทำตัสสปาปิยสิกากรรม แก่ภิกษุมีชื่อนี้ ชอบแก่ท่านผู้ใด ท่านผู้นั้นพึงเป็นผู้นิ่ง ไม่ชอบแก่ท่านผู้ใด ท่านผู้นั้นพึงพูด ข้าพเจ้ากล่าวความนี้แม้ครั้งที่สอง ข้าพเจ้ากล่าวความนี้แม้ครั้งที่สาม ตัสสปาปิยสิกากรรมอันสงฆ์ทำแล้วแก่ภิกษุมีชื่อนี้ ชอบแก่สงฆ์ เหตุนั้นจึงนิ่ง ข้าพเจ้าทรงความนี้ไว้ด้วยอย่างนี้ ดูกรภิกษุทั้งหลาย นี้เรียกว่าอธิกรณ์ระงับแล้ว ระงับด้วยอะไร ด้วยสัมมุขาวินัย กับตัสสปาปิยสิกากรรม กับตัสสปาปิยสิกา ในสัมมุขาวินัยนั้นมีอะไรบ้าง มีความพร้อมหน้าธรรม ความพร้อมหน้าสงฆ์ ความพร้อมหน้าวินัย ความพร้อมหน้าบุคคล ในตัสสปาปิยสิกานั้นมีอะไรบ้าง มีกิริยา ความกระทำ ความเข้าไป ความเข้าไปเฉพาะความรับรอง ความไม่คัดค้านกรรม คือตัสสปาปิยสิกา อันใดนี้มีในตัสสปาปิยสิกานั้น ดูกรภิกษุทั้งหลาย หากอธิกรณ์ระงับแล้วอย่างนี้ ผู้ทำรื้อฟื้นเป็นปาจิตตีย์ที่รื้อฟื้น ผู้ให้ฉันทะติเตียนเป็นปาจิตตีย์ที่ติเตียน อาปัต ตาธิกรณ์ระงับด้วยสมถะสามอย่าง อาปัตตาธิกรณ์ระงับด้วยสมถะเท่าไร อาปัตตาธิกรณ์ระงับด้วยสมถะสามอย่าง คือสัมมุขาวินัยหนึ่ง ปฏิญาณตกรณะหนึ่ง ตินวัฏฐารกะหนึ่ง บางทีอาปัตตาธิกรณ์ไม่อาศัยสมถะอย่างหนึ่ง คือตินวัฏฐารกะ พึงระงับด้วยสมถะสองอย่าง คือสัมมุขาวินัยหนึ่ง ปฏิญาณตรณะ ปฏิญาณตกรณะหนึ่ง บางทีพึงตกลงกันได้ สมจริงดังที่ตรัสไว้ว่า พระตถาคตเป็นเพียงผู้บอกทางเท่านั้น ที่เหลือพวกเจ้าเท่านั้นต้องเป็นผู้กระทำกันเอาเอง วันคืนล่วงเลยผ่านไปผ่านไป พวกเจ้ากระทำอะไรกันอยู่ จงยังประโยชน์ตนและประโยชน์ผู้อื่น ให้บริบูรณ์พร้อมด้วยความไม่ประมาท ตั้งอยู่ในศีล ในธรรม ไม่เบียดเบียนซึ่งกันและกันเถิด จงมีตนเป็นประทีป จงมีตนเป็นที่พึ่ง อย่ามีสิ่งอื่นเป็นสรณะเลย จงมีศีลเป็นประทีป จงมีศีลเป็นที่พึ่ง อย่ามีสิ่งอื่นเป็นที่พึ่งเลย ธรรมแม้เป็นเพียงเศษเสี้ยวพระธรรม ก็ควรค่าแก่การศึกษา ค้นคว้า หาความรู้ เงี่ยโสตลงสดับรับฟัง และน้อมนำไปปฏิบัติ ศึกษาค้นคว้าหาข้อมูลเพิ่มเติม เพื่อที่จะได้นำไปเทียบเคียง ว่าลงสูตรได้หรือไม่ เข้ากันได้หรือไม่ เป็นไปได้หรือไม่ แก้ไข ความทุกข์ ดับทุกข์ ความสงสัยให้แก่เราได้หรือไม่ ผู้ปฏิบัติศีล ปฏิบัติธรรมเองเท่านั้นที่จะรู้แจ้งชัดได้ด้วยตนเอง โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังนะคะ วันนี้พระแม่เมืองเทพหญิงนั่งเกล้า เจ้าพระแม่หนิงสีวลี หรือพระแม่อือเจ้า ขอจบไว้แต่เพียงเท่านี้ โอกาสหน้ามาต่อกันที่ พุทธวจนะฉบับอริยวินัย หน้าที่ 798 ค่ะ